เขารู้สึกผิดกับคุณไหม นะคะ เขารู้สึกผิด สำนึกผิด อ่ะ นะคะ กับคุณไหม แล้วจะทำยังไงนะ นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็นในกรณีที่เขาทำผิดกับคุณ ทำตัวไม่น่ารักกับคุณ นะคะ แอบทำอะไรลับหลังคุณ <laughs> บางเรื่องคุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้อะไรแบบนี้นะนะคะ มาดูว่าเขารู้สึกผิดกับคุณไหมนะคะ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ จะไม่ได้ตรงกับทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นของวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ดีไลท์พลังงานของทั้งคู่คือความสุข นะคะ ความสุข เพราะฉะนั้นหมอฟ้ามีความรู้สึกว่า <laughs> อ่ะ มันจะมีความสุขมากขึ้น นะคะ มันจะมีความสุขมากขึ้น จะแฮปปี้มากขึ้น นั่นแปลว่าจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้ เกิดความสุขนั่นเองนะนะคะ ขอพลังงานของคุณและเขาหน่อย ตอนนี้คุณและเขาเป็นยังไงกันบ้างคะ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง The Moon เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนเนาะนะคะ เก้าดาบ ปัญหาเยอะ ปัญหาแยะ มีเรื่องให้เครียดตลอด ทางไกลด้วย อยู่ห่างไกลกันด้วยหรือเปล่านะนะคะ Justice การตัดสินใจ จะเอายังไงจะไปในทิศทางไหนดี เก้าถ้วย อ่า การเลือกความสุข การเลือกที่จะทำในการคิดบวก การ ความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนต่างคนต่างอยู่ แต่ก็ ก็โอเคนะ พลังงานน่าจะตอนนี้พยายามคิดบวกมากๆนะคะ อืม พอเลือกแล้ว พอเลือกแล้ว และอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ก็เลือกแล้ว นั่นคือพยายามคิดบวกนั่นแหละนะนะคะ มากๆเลย อือฮึ พลังงานของความปรารถนา นะคะ ความปรารถนาที่จะไปต่อ ต่อให้มีปัญหาให้เครียด ต่อให้ความสัมพันธ์ตอนนี้ มันยังไม่ชัดเจนก็ตาม หรือมีเรื่องที่ต้องกังวล มีเรื่องให้คิดก็ตาม นะคะ เลือกที่จะ ไปต่อ เพราะคิดว่า มันยังโอเคอยู่นะคะ เก้าถ้วย มันค้นหา อ่า หาพลังงาน ที่จะมาช่วย support ตัวเองนะคะ ในความรู้สึกว่าฉันมีความสุขดีอะไรแบบนั้นน่ะนะนะคะ คิดบวกนั่นแหละนะ อ่ะ ไปดูความรู้สึกของคุณเวลานี้ที่มีต่อเขา พลังงานของธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ คนวันศุกร์วันจันทร์วัน วันพฤหัส ความรู้สึกของคุณเวลานี้ที่มีต่อเขา สองถ้วย ผูกพัน นะคะ ความรู้สึกผูกพันอยากคืนดีกันแหละนะ Queen of Pentacles แต่ตัวคุณก็รักตัวเองด้วยนะ มีจุดยืนของตัวเองมี limit นะคะ อ่า ทะเลาะกับตัวเอง ความรู้สึกที่มันเอายังไงดี เอายังไงดีนะ นะคะ เหมือน เหมือนทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่เขาด้วยนะ มันขึ้นอยู่ที่เขาด้วย ความรักจากเขานะคะ การแสดงออกจากเขา การ take care การดูแลเอาใจใส่จากเขา มัน มันอาจจะมีทั้งดีทั้งไม่ดีอยู่ในนี้นะนะคะ คุณก็พยายามชั่งน้ำหนักเนี่ยนะคะ ไม่ได้จะเอ็นเอียงหรอกนะนะคะ อืมรักตัวเอง แล้วก็ อ่า ไม่เอาเปรียบเขาด้วย ใน ในความคิดนะ พยายามหาน้ำหนักที่มันจะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณ ให้ความเป็นธรรมกับเขานั่นเองนะ นะคะ อู้ เขายังอยากเริ่มต้นใหม่ ขอให้โอกาสนะ ขอโทษอยู่นะ High Priestess นั่นแปลว่ามีเรื่องมีปัญหาให้ต้องเครียดต้องคิดแน่ๆนะคะ เออ เขายังอยากดูแลคุณ อยากคิดถึงคุณ Emperor ความรับผิดชอบ Knight of Pentacles คือการพัฒนาตัวเองนะคะ อ่ะฮะ การหยุดการพัฒนาตัวเอง หยุดคิด อือฮึ ความรู้สึกว่าตัวเองต้องรับผิดชอบและพัฒนาตัวเอง นั่นแปลว่าเขารู้สึกผิดสิ ใช่ไหม เออ รู้สึกผิดนะ The Sun การเริ่มต้นการขอโทษ ถ้าไม่ ถ้าไม่ผิดไม่ขอโทษนะ แล้วเนี่ยสำนึก รับผิดชอบ พัฒนาตัวเอง นั่นแปลว่าเขารู้สึกผิดอย่างแน่นอน รู้สึกผิดว่าเอาปัญหาทำให้มันมีปัญหาทำให้ต้องคิดมากคิดเยอะ แต่การรับผิดชอบของเขาเนี่ย The Sun คือการเริ่มต้นใหม่ ขอโทษหกเหรียญ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การรับผิดชอบที่จะแบบว่าปล่อยคุณให้เจอคนที่ดีกว่าอะไรแบบนั้นแน่นอน พลังงานไพ่คือความสุขนะคะ การเริ่มต้นใหม่ การขอโอกาส การรับผิดชอบ การสำนึกนะคะ อืม High Priestess เนี่ย คือการที่เปิด เปิดใจนะคะ เรียนรู้ นี่ไงนะคะ ตัวเขาไม่ใช่คนที่ปิด แล้วก็ไม่ยอมเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างแน่นอนนะคะ อ่ะ ไปดูซินะคะ สำนึกผิดนะ มาดูว่าเขาจะทำยังไงต่อนะคะ อ่ะ แล้วสำนึกผิดแล้วจะทำยังไง คนวันอังคารวันจันทร์วันอาทิตย์ก็มานะคะสำนึกผิดแล้วเขาจะเอายังไงนะคะ ถ้าสำนึกผิดแล้วเขาคิดจะทำยังไงต่อคะ Two of Wands การมีกำแพงการระแวงตัวเอง นั่นแปลว่าเขาจะทำให้คุณเชื่อใจเขานั่นแหละนะนะคะ The Fool ปล่อยไปก่อนเลยเหรอ เดี๋ยวก็ติดต่อมานี่ไง การ take action ของเขานะคะ เพราะคุณยังเป็นคนที่ใช่อยู่แล้วก็ แถมแผนเขายังไม่คิดที่จะปล่อยนะคะ คือการปรับความเข้าใจ โอเคแหละ เขาก็จะพูด พูดสาธยายหลายสิ่งหลายอย่างนะนะคะ หรืออาจจะสร้าง หมอฟ้ามีความทำไมเขาพูดแบบเพ้อเจ้อกับพูดจังเลย เพราะมันเป็นการพูดที่แบบ ให้เห็น ให้เห็นน่ะนะคะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่าง เออ โอเคแหละ การ take action ของเขาต่อจากเนี้ย เขาก็จะพยายามพูดให้คุณเห็นหลายสิ่งหลายอย่าง ข้อดีข้อเสีย อ่านะ การปรับการเปลี่ยน อ่ะ โอเคนะ มันก็จะพูดทั้งข้อดีข้อเสียหลายสิ่งหลายอย่าง หรืออาจจะพูดถึงเป้าหมายความฝันของเขา สิ่งที่เขามอง สิ่งที่เขาฝันกับคุณ สิ่งที่เขาปรารถนาอะไรแบบนั้นน่ะ เพราะเนี่ยคือการที่ยังไม่ปล่อยคุณนะคะ เขาอาจจะพูดแบบว่าฉันมีความฝันว่า คือเขาจะพยายามที่จะทลายกำแพงของคุณน่ะ ทำให้คุณหายงอนเชื่อใจเขาอะไรแบบนั้นน่ะนะนะคะ แบบแบบคนหน้ามึนการ take action แบบหน้ามึนหน้ามึน The Fool ดูดิ ข้างหน้าเป็นยังไงไม่รู้แต่ฉันจะทำแต่ฉันจะไป นั่นแปลว่าคนคนนี้เขาก็เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย คือมันมันแบบลองดูอะไรแบบนั้นนะก็ถามตัวเองมาดีแล้วนะนะคะ ถามตัวเองมาดีแล้ว ก็จะพยายามหาคำพูดนะคะนะ เพื่อที่จะให้คุณเข้าใจในตัวเขา อืม หลายสิ่งหลายอย่าง เรื่องที่เขาคิดเป้าหมายความฝันนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี้ย เพื่อดึงคุณไว้อยู่อะประมาณนั้นนะ แต่ด้วยความสุขเข้ามาเนี่ยหมอฟ้ามีความรู้สึกว่ามันมันน่าจะส่งมาถึงความสุขนะคะ อืม อือฮึโอเคเนาะนะคะ วันพุธก็มานะนะคะ วันพุธ Hermit บางคนอาจจะเงียบไม่คุยกันนานด้วยเนี่ยนะคะ งอนเงียบกันไปเนี่ย เนี่ยอยู่ๆก็โผล่มาเลยนะนะคะ ก็ไม่อยากคุยตอนนี้ <laughs> อ่ะแต่มันจะมีความสุขมากขึ้นแหละนะ มาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากบอกอะไรนะคะ โอ้ยยังไม่จบกันหรอกนี่นะคะ เขาบอกว่าความรักครั้งนี้อย่าเพิ่งอย่าได้กลัว อย่าเพิ่งยอมแพ้และอย่าได้กลัวนะคะคุณและเขายังไม่จบกันแค่เจอคลื่นน้ำคลื่นทะเลคลื่นพายุคลื่นมันแรงไปหน่อยซัดแรงไปหน่อย แต่เขาบอกว่าความรักจะเยียวยาความเจ็บปวดในอดีตนะอะไรก็จะมีความสุขมากขึ้นเลยนะนะคะอ่ะแต่ก็ฟังเสียงหัวใจตัวเองเนาะฟังเสียงหัวใจตัวเองนะนะคะอืมอดีตอยู่ข้างหลังก็ปล่อยมันไปเนาะปล่อยวางอดีตนะคะ อืมมองให้เป็นเรื่องธรรมดาความรักก็มีขึ้นมีลงอะไรแบบนั้นน่ะ ถึงเวลาเท่านั้นแหละนะ ให้เวลาเป็นตัวบอกคุณนะคะ ปล่อยทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติ อือหือให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ให้เวลาบอกคุณ ให้เวลาอีกก็ได้นะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีเรื่องของอดีตชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแหละนะ อืม เขาบอกว่าคุณเป็นคนอธิษฐานขอพรมานะคะ เหมือนเราต้องยอมรับในสิ่งนี้ด้วยอะ เหมือนเราปิดกั้นสิ่งที่เราปรารถนายังไงไม่รู้เนาะนะคะ เราอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม เราอาจจะเคยอยากให้เขากลับมาอะไรแบบนั้นอยู่นะ ในความรู้สึกลึกๆ นั่นคือจิตใต้สำนึกที่ทำงาน ก็ยังอยากให้เขาและคุณรักกันกลับมาเนี่ย แต่มันมีการปิดกั้นทีเนี้ยนะคะ ปลดปล่อยตัวเองเนาะนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันที่มันปิดกั้นอยู่อาจจะเป็นความกลัว ความไม่มั่นใจ ความรู้สึกหลายสิ่งหลายอย่างนะนะคะ ความเครียดความคิดมากคิดเยอะที่มันเป็นตัวบอกอยู่นะนะคะ เขาบอกให้คิดบวกไว้ ค่อนข้างที่จะบอกให้คิดบวกนะคะ ยืดหยุ่นด้วย อืม ไม่ต้องไปฟิกเกินไปว่า ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะทุกอย่างมันมีเวลาของมันด้วยนะ นะคะ ยืดหยุ่นจะได้เห็นธาตุแท้ พอถึงเวลาคุณก็จะได้เห็นธาตุแท้ของเขานะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า all that glitter นั่นคือทองคำ นั่นคือความสวยงามที่ซ่อนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นหมอฟ้ามีความรู้สึกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรนะ แต่ตัวคุณก็ไม่ยังไม่ตัดสินใจเขานะ ถูกแล้วนะคะ เพราะมันมีเวลาของมัน แล้วมันใกล้ถึงเวลาแล้วแหละนะนะคะ ยืดหยุ่นไว้ก่อน ยืดหยุ่นไปก่อน อืม เดี๋ยวมันจะดีขึ้นกว่าเดิมแน่ๆนะคะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น อือฮึ ใจเย็นๆนะ สมาธิถึงจะได้คำตอบนะคะ รีบร้อนไป ร้อนรนเนี่ย เราก็มีแต่ความเครียดและความกังวลนะคะ If you believe ถ้าคุณเชื่อนะ ให้คุณนิ่ง ให้คุณใจเย็นนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รู้ได้เห็นเองเนาะนะคะ เขาบอกว่าปล่อยทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติจริงๆนะนะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างมันคลี่คลายไปตามธรรมชาติ ข้อเสนอความรักของคุณกำลังจะเลื่อนระดับนะคะ กำลังจะพัฒนาขึ้นและเลื่อนระดับ เห็นปะ มันจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ถึงได้บอกความสุขมันเข้ามาแล้วนะ คุณมีค่า คุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นในตอนนี้ คุณมีค่ากับเขาแน่ๆ แต่คุณค่าที่คนที่สำคัญคือการมองเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ อืม เขาไม่เห็นคุณค่าของหนูเลย ไม่เป็นไร เราต้องเห็นของเราก่อนนะคะ โอ้ย กสิหักแพงกันจังซี่ละนะนะคะ เนาะ แล้วก็ A door to the infinity ด้วยประตูสู่อนันต์ อืม ความรู้สึกสบายใจที่มีกันและกัน และความรู้สึกที่ได้รับการปลดปล่อยนะคะ อืม ปลดปล่อยตัวเอง ปล่อยตัวนะคะ ได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเอง อือหือ โอกาสและการก้าวหน้า โอกาสที่จะก้าวไปข้างหน้า เขาบอกว่าใจเย็นๆ เดี๋ยวจะได้รู้อะไรลึกกว่านี้ เดี๋ยวจะเห็นอะไรลึกกว่านี้นะคะ เข้าใจอันเนี้ย ยืนยันการเติบโตนี่ เห็นปะ อืม เราประคับประคองนะคะ ต่อไปได้แล้วมันจะเติบโตขึ้นอย่างแน่นอน อือฮึ ค่อนข้างที่จะบอกให้ใจเย็นทำสมาธิ การทำสมาธิ คือการนิ่งการสงบเนี่ย มันจะทำให้เรามีเหตุผล เป็นคนมีเหตุผลมากขึ้น ไปใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์มากขึ้นนะคะ มีปัญญาในการพิจารณาไตร่ตรองมากขึ้น อืม นะคะ Fighting อ่ะ เห็นปะ ค่อนข้างที่จะบอกว่า เออ มันจะดีขึ้นนะ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะ อย่าเพิ่งกลัวนะ Fighting นะ สู้ๆนะ อ่า นะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราอาจจะต้องปลดบล็อกสิ่งนั้นด้วยตัวของเราเองนะคะ เพื่อ wedding เพื่อการได้คู่กัน เพื่อการได้ขอคู่กัน บางทีมันมีหนทางอยู่ มันมีทางออกอยู่ แต่เราอ่ะ กุญแจก็อยู่ในมืออ่ะ แต่ตอนเนี้ยมันอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ ถ้าเราไม่เปิดตาเปิดใจ เราก็มองไม่เห็นทางออกนะคะ ประตูอยู่ข้างหน้าเนี่ย กุญแจก็อยู่ในมือ เพราะฉะนั้นทุกคนมีสติปัญญา มีวิธีหาทางออกของตัวเอง แค่ตั้งสติ เปิดหูเปิดตานะคะ อือฮึ บางสิ่งบางอย่างมันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็น กว่าที่เราคิด อืม เปิดตาในที่นี้อ่ะ เป็นตา ตาแห่งสติปัญญานะ ตาทิพย์นั่นแหละนะ นะคะ ตาทิพย์นั่นแหละคือตาแห่งสติปัญญานะคะ Wedding ผุน อืม ถ้าเขาประคับประคองกันไปนะ มีโอกาสถึงขั้นแต่งงานนะคะ อันดับแรกเนี่ย ประคับประคองความรู้สึกตัวเองให้ได้ก่อนเนี่ยนะ บางสิ่งบางอย่างมันมีเรื่องให้เครียด แต่คุณฟ้าว่าคุณเก่ง คุณไม่ใช่คนที่จะตัดสินเขาโดยที่ไม่พิจารณานะคะ ดี วาย Connection คุณคือลูกรักจักรวาลนะคะ คุณคือคนที่เชื่อมต่อจิตวิญญาณขั้นสูงได้นะคะ ปล่อยทุกอย่างมัน ถ้าคุณอยากให้เป็นแบบนั้นน่ะ คุณก็ต้องปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นธรรมชาติ ตัวเราก็ต้องเป็นธรรมชาติ เข้าถึงธรรมชาตินะคะ ความนิ่งความสงบ แล้วก็จะหาทางออกเจอ แสงสว่างเข้ามาถึงแล้ว แม้วันในวันที่ถูกปกคลุมมืดมิด จะไปยังไง จะออกไปยังไง ถูกรัดทุกมุมนะคะ ถูกกดดันทุกทาง เดี๋ยวแสงสว่างจะนำทางนะคะ แสงสว่างมาถึงแล้ว อืม ความปรีชา การ adapt การเล่นแร่แปรธาตุ การจัดการทุกอย่างแบบชาญฉลาด ไม่ได้เล่ห์ก็เอาด้วยกล คุณจะต้องมีเทคนิค คุณจะต้องมีวิธีการของคุณนะคะ คุณจะเป็นคนที่ฉลาดและมีวิธีการ คุณจะเอาสิ่งนั้นมา adapt มาเรียนรู้และ adapt จัดการนะคะ เห็นไหม ชุดแต่งงานมาอีกแล้วเนี่ย ความชัดเจน ความถูกต้องนะคะ การเชื่อมต่อแหล่งที่มา เชื่อมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนั่นแหละ แหล่งที่มาของทุกคน ทุกคนคือส่วนหนึ่งของจักรวาล นั่นคือแหล่งที่มา แล้วการเชื่อมต่อทำให้เกิดสติปัญญานะคะ ทำให้การเรียนรู้ของคุณปรับเปลี่ยน คุณคือคนที่ชัดเจนกับตัวเองก่อน ความปรารถนาของตัวเอง ต้องการไหม การได้ของคู่ การอยู่ด้วยกันนะคะจัดการวิธีแบบชาญฉลาด จัดการด้วยวิธีแบบชาญฉลาด คนที่พิจารณาทุกอย่างด้วยสติด้วยปัญญา นั่นคือคุณ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก มั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย